อ่ะสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวแลงนำกันตำหมักถั่วปิ้งซีนเมียตำหมักแตง ผัวไปกินตำหมักถั่ว
สไตล์
อืมกิน ผู้หนึ่งบ่มักผู้หนึ่งมักเด้กินไผกินไผกินมันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตำไผตำมัน
หมักไผ่หมักมันเด้
<laughs> นอนก็นอนไผนอนมัน
เขากับตำหมักแตงพี่น้องมื้อนี้อ่ะ
อืมมามามาเข้ามากินนำกัน
กินตำหมักแตงกินตำหมักแตง เพราะว่าอัน อยากตำหมักแตงไม่ใช่ตำหมักถั่วบ่ได้ตำหมักแตงจักเทื่อก็เด้อ คิดอยาก มาเด้อพี่เออสบายดีเพิ่นนะบ่
นอนมา
<laughs> สบายดีพี่น้อง มามากินข้าวกับตำหมักแตง กินข้าวกับปิ้งสิอีกแล้วบ่ปิ้งกินแต่ปลาหลายมื้อว่าปลาล่ะ กินนำกันเด้อมื้อนี้แซ่บแท้ๆ
ปิ้งซีนเนี่ยมันอร่อยเลย
เพิ่นเอาผักอันเก็บผักอันนี้มาให้เพิ่นกินกับตำหมักถั่ว
กินแต่ปลากินแต่ปลาก็บ่อยากเลย
เบื่อละปลากัน จักหนึ่งจักแกงจักทอดจักปิ้ง
อืม
กินตำแตงมื้อนี้กับปิ้งซี้นหมูซะ เพราะว่าอยากเขา หมูใหญ่ ปิ้งหมูใหญ่แม่นบ่
ผักอีตู่มาคุยกับตำหมักถั่วคักเลยพ่อแม่พี่น้อง ลองเบิ่งเด้อไผบ่ทันได้กิน
เรื่องมา
อืม
กินข้าวแต่สิบเอ็ดโมง ตำส้ม แซ่บๆพี่น้อง หิวข้าว
มาเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ครับ
ค่ำมืดไป
ลืมไปเลยอืม
เจ็ดโมงเลยพี่น้องเจ็ดโมงแลง กินเบิดจะบ่ตำแตงเฮานะ มันยังพอแขนนี่ ตำส้ม
อืม แตงเครือนี่แซ่บเลยเนาะ
แซ่บบ่ ข้างกับแม่คือเก่า
หืม
ก็อย่างกับแม่
ว่า
อืม ตะกี้ปลูกแตงขาวมันแตงขาว มันตาย
อืม
ไปเอาในมาตรฐานมาปลูกตัวนี้ มันเป็นเครือใหม่เด้อ พวกพี่หนามันบนดอยมัน ลอยเป็นน้ำป่าหรอเป็นไปสน เนาะ
อืม
ตำแตงกระแสพี่น้อง ตัวนี้ได้ตำบักแตงแล้วอย่างชอบเปลือกบ่ ไม่รู้เพราะ มักชอบเปลือก เฮ็ดงานสี่วัน เนาะ
อืม
ตอนหมูมันใหญ่ๆ ชิ้นสั้นบ่ชิ้นหยังบ่ฮู้
อืม
ฮะ
เข้าก็ดู เข้าซื้อผมหมายถึงเนาะ
ฮะ เป็นคือบ่เป็น
เข้าซื้อ เอาไปกินการเลย
โอ้ เขาห่อถุงยาง เขาห่อถุงยางไปนะ
อืม ปิ้งชิ้นกินทั่วมันฮ้อนพ่อแม่พี่น้องมันแซ่บ ปลาเมียงก็บ่บ่ยากนะ
เฮิงน่ะบ่ได้กินซี้นก็หิวซี้นอยู่
แล้วก็ยามตึกเบ็ดเนาะ
<laughs> หลายเดือนแล้วเด้
อืม
บ่ได้กินซี้นนี่
อืม โอ้แมงวันเข้ามานี่เด้อ
ฮะ
แมงวัน เข้ากันจัดการ
นี่ ตอมหูอยู่ ยังบันเขาเฮือนบ่ได้พี่น้อง น้ำด่าเลยนะ
อยู่เมืองนอกมันมีแต่นางเลยพ่อแม่พี่น้อง ยุงเข้าบ่ได้หินเข้าบ่ได้ บ่คืออยู่บ้านเฮานะ นอนก็บ่ได้กางมุ้งเนาะอยู่เมืองนอกเนาะ
มุงลวดเด้ซะ
เขาใส่ตะนางเรียบร้อย
อืมบ่มีมุงหรอกอเมริกา บ่มีมุงขายอีก มีแม่เฒ่า
มันตกเข้ามานะ
มีแม่เฒ่าแล้วซื้อมา มุงมามันแต่เมืองไทยกับโฮมตก <laughs> เออหัวกวนอันข้อยก็บ่ฮู้หรอกข้อยก็ ถามหมู่ ถามหมู่อยู่อเมริกาน่ะเป็นหนังสือถามหมู่ ต้องเอามาเด้อมันว่า <laughs> มุงกับอันผ้าห่มโตๆบ่ต้องเอามามันว่า
ก็หลายคนอยู่ อันนั้น
โอ้ยซื้อจนว่าเขาหั่ง
<coughs> คิดเบิ่งส่งเสื้อก็ยังซื้อส่งยีนเสื้อยีน
อืม
ยันอยู่เมืองนอกยันบ่มีตัวน้อยเพราะว่า มันมาฮอดโอ้ยตัวน้อยก็บึดบ่ยากพ่อแม่พี่น้อง
มา ตัวหนึ่งห้าร้อยพุ่นน่ะ
อืม
ส่งยินซื้ออยู่พนัสนิคม
ส่งยีนนี่ แพงเท่าใดก็ซื้อ
ห้าร้อย
อืม
ต้องให้ถาม ห้าร้อยบาท
ยันบ่มีเครื่องนุ่งบ่
ชุดแพงเลยนะฮะว่าแพงเลยได้หันตะกี้เนาะ
ยันมีแต่ตัวใหญ่บ่ว่า
คนหน่อยเขาก็มี
<laughs> อืม
บ่แม่นสิใหญ่กว่าคน ผู้น้อยๆพวกข่อยก็ยังมี
อืม ก็คือคนเอเชียเฮาแหละผู้ใหญ่ผู้น้อย กันแนวนั้นน่ะเขาก็
ผู้น้อยก็มีผู้ใหญ่ก็มี
อืม
ผู้เฒ่าอันตุ้ยก็มี
อืม
ผู้จ่อยก็มี บ่แม่นสิตุ้ยบ่แม่นสิว่า อเมริกาตุ้ยบ่แม่นผู้บ่ตุ้ยก็มีพี่น้อง
อืมอิ่มบ่กินหลาย
ขนาดบ่กินได้สองปั้น
เอาไป
ว้า ข้อยบ่กินอิ่มบ่กินหลายแล้วข้อยเต็มท้องคอ
<laughs>
<laughs> บ่กินให้กินชิ้นได้ค่ะ
งานบ่ได้กินดนนะ
<laughs> กินแต่กินยา ยาดีเบาหวาน อยู่บ้านบักเด่นนี่แซ่บบ่
อืม
ว่าบ่แซ่บได้ป่ะ
ครับผมส้มนะ
มันสมอยู่แต่มันอยากมีกลิ่นค่ะว่ะ มันบ่คืออันบัก
นี่เขาปาดใส่ข้าวจี้
มันบ่คือบักเด่นน้อยคนมักบักเด่นน้อย
อืม มันบ่มี อืมเบิดซีนสองตอนพ่อแม่พี่น้อง
ตำมักแตงนี่ ส้มๆก็มัก หิวศีลมาเนี่ยบ่ได้กินได้เดือนเติมนะ กินแต่ไก่กินอยู่เทื่อหนึ่งเลยเนาะไก่เนาะ กลัวมันนะไก่
ตั้งแต่ยามตึกป่าแต่เดือนเจ็ดพู้น
ก็สิบ่อยากกินนะนะบ่ได้ปลามาแต่ก็กินปลา แล้วบ่ได้เอาเขา มันน่าก็เบื่ออยู่ ปลาก็ได้หลายดีเลยพี่น้อง
อืมจานนะ
เอาไหม เอาบ่
บอกว่า
กินปลาก็ เดี๋ยวได้ก็บ่อยาก จากที่ ชิ้นหมูหมูตัวนี้เป็นชิ้นงัวเนาะ
อืมตัว
คือชิ้นงัว
กินน้ำก็แซ่บพ่อแม่พี่น้องร้อนๆนะ
เอ้า
Sorry
เอา
เอื้อม กินอิ่มมันเอื้อมเลย
ชิ้นมันคือชิ้นงัวเนาะ
หือ
หมูตัวนี้ว่ะ น้ำหนัก
อืมล้างมือก่อน
เจ็ดโมงปลายแล้วยังเว้นอยู่ ไปเว้นยังเต็มผาพี่น้อง นั่นคำเวลาเนี่ย เวลาก็เปลี่ยนโมงแล้วนี่เดือนเก้าบ่เปลี่ยนโมงเปลี่ยนโมงก็คือเปลี่ยนเวลานะพี่น้องเวลาลงบ่นี่เปลี่ยนชั่วโมงหนึ่งแต่ก่อนเพิ่นบ่ทันได้เปลี่ยนโมงนะโอ้ตอนมาครั้งแรกเพิ่นบ่ได้เปลี่ยนโมงสบายบัดนี้จักจั่งใดเขาจะมาเปลี่ยนโมงเนาะ
อืม
เปลี่ยนขึ้นเปลี่ยนลง
เขาก็บ่เข้าใจแต่ก่อนบ่ได้เปลี่ยนเลยพ่อแม่พี่น้องอยู่รัฐนี่ได้จักปีแล้วเขาเปลี่ยนมานี่
กว่าปีแล้วเปลี่ยนโมงแล้วแต่ก็ลงอันคนไปการก็ลงเวลาเขางาน
<laughs>
อ้าโตผู้ขาก็ถือคือหนึ่งเด้ไปนอนอยู่ดอกเกอร์ไปนอนท่าเขางานเป็นชั่วโมง
ตอนเปลี่ยนครั้งแรกบ่ทันได้รู้เขาก็เขียนบอกอยู่บ่ได้เบิ่ง
เนาะได้ก็บ่ได้ว่าหยังอะเพราะว่าเขา
อืม
บางคนก็เขียนภาษาอังกฤษก็อ่านบ่ได้ก็มีฮะ
ผู้ได้ผู้บ่ได้ผู้อ่านได้ผู้บ่ได้บ่แม่นสิเป็นเบิดทุกคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ถ้าได้ได้อยู่แต่ขนาดบ่ได้เบิ่ง
ภาษาก็ พอเว้าสิโบสิเบได้
ขน้อยรู้อยู่จะบ่ได้เบิ่งเจี้ยเขาหะเพราะว่าเลิกกับเผามา
ว่าซั่นซะ มันหยังมัน
ฮะได้แมงวันไหม
ไปทางไหนทางไหน
ไปบนแจ้งพุ่นเด้อฮะไปบนแจ้งพุ่นเขาแต่นายก็บ่ได้ว่าหยังดอกไปไปช้าเด้ออันไปเร็วก็ได้บัดบัดเปลี่ยนลงทีละเออบัดเปลี่ยนขึ้นเนาะอีโซนิตาก็บ่ได้ไปมื้อนั้นหมู่เฮ็ดเวียกได้เวกหนึ่งนะยังบ่เห็นมา
ตอนเปลี่ยนครั้งแรกก็ไผก็บ่ฮู้เว้ยไผก็บ่ได้เบิ่งบ่ได้อันนั้นเลย
สังเกตเบิ่งแยง
เดี๋ยวนี้สิบ่ตรงดอก
หมู่หมู่ศิลปินนะ <laughs> มันกระดงไปงานหมู่เขาเวียกเลย
หลายคนอยู่หลงแม็กคือกัน
หลายคน
<laughs>
หมู่กัน เป็นหยังมึงคือมากูบ่ได้เบิ่งมุ้งว่าซั่นกูก็มาปกติว่าซั่นแต่เขาเปลี่ยนมันบ่ฮู้ครั้งแรกไปก็บ่ฮู้หลายคนก็บ่ฮู้พากันหัวขวัญกันก็บ่ได้เป็นหยังดอก
อยู่เมืองนอกก็โอ้ย อยู่ตามโมงเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง ตื่นตามโมง ตื่นผิดชั่วโมงก็บ่ได้อีก
อ้ากินหลายฮะ
<laughs> ไปใกล้ๆก็ปรับใส่รถ
มา
ไปไกลๆก็ปรับใส่รถ มันเป็นเกิบพ่อแม่พี่น้องบ่คืออยู่บ้านเฮา บ้านเฮาพากันย่างไปไสก็ได้
หมดเวลา
อยู่อเมริกาโน่บ่บ่ได้บ่ทันเวลาบ่ได้ ไปต้องทันเวลา <coughs> เข้าเวียกเข้าการ
โอเคพี่น้องกินได้แล้วล่ะ
โอเคเด้อพ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคน
อู้ตำบักแตงก็บ่เบิดตำบักถั่วก็บ่เบิด
นอนหลับฝันดีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อพ่อแม่พี่น้อง
โชคมานะติ
ให้เป็นไข้เป็นหนาวก็ให้ดีให้เศร้าเด้อคลายไป ทุกมื้อทุกวัน อืมเอา
อ้าวพี่น้องอย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์พี่น้องอย่าลืมติดตามด้วยพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้อยู่ดีแม่เบิดสุขุสุขคนเจ็บในเจ็บนอกเจ็บนอกเจ็บในก็ดีก็ให้หายพยาธิโรคาพี่น้องเมื่อสุขุสุขคนให้โชคให้มันให้ร่ำให้รวยสวัสดี